สวัสดีครับวันนี้ผมมาอัปเดตแปลงที่ดินนะครับแปลงนี้อยู่พิกัด คลอง11อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับแปลงนี้เป็นโครงการสวนเกษตรปลายนาเริ่มฤดีครับนี่ครับ มีทั้งหมด9แปลงนะครับแปลงละ2ไร่แปลงละ1ไร่ ครับแล้วก็จะมีเงินผ่อนด้วยครับผ่อน200ตารางวา ก็มีครับ นี่ครับแปลง ที่เราเห็นครับตัวนี้ผมอยู่ท้ายแปลงนะวิวดูวิวบรรยากาศ นี่ท้ายแปลงนะครับ ด้านหลังจะเป็นวิวทุ่งนา ด้านหน้าก็จะเป็น นะครับ ถนนหินคลุกแล้วก็มีร่องน้ำนะครับพูดนะข้างหน้านี่ครับนี่เราอยู่ท้ายแปลงนะครับนี่บรรยากาศ นี่เสียงนก แปลงที่ดินเราจะเป็นพื้นที่นาเดิมนะครับพื้นที่นาครับ ไม่ต่ำนะครับ ดินก็เป็นดินนาเดิมเลยดินดีมาก แปลงตรงนี้ด้านหลังนี้เราทำเป็น คันครับให้ชาวนาฝั่งนี้ ไปหว่านข้าวไปใส่ปุ๋ยครับนาเนี่ยครับก็จะมีถนนด้านหลังด้วย แปลงเรามี1ไร่ขายอยู่ที่ 750,000 บาทครับราคานี้ถูกมากครับ 750,000 บาทนะครับหน้ากว้างก็ประมาณ40ลึก40ครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับแปลง1ไร่ บรรยากาศดูนกร้อง น่าจะใกล้รังมาแน่เลยเสียงนกร้องเยอะครับ แปลง200ตารางวาเป็นเงินผ่อนเราขายอยู่ที่ 590,000 บาทครับผ่อน3ปีไม่มีดอกเบี้ยนะครับคุณลูกค้าที่สนใจเข้ามาดูมาจับมาจองได้ครับตอนนี้เราขายไปแล้ว2แปลงครับเหลืออยู่ที่6แปลงสุดท้ายนะครับ นี่ครับ บรรยากาศเราขายไป3แปลงครับเหลืออยู่6แปลงสุดท้าย มีทั้งหมด9แปลงนี่ครับบรรยากาศคุณลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูหรือจะมาชมแปลงที่ดินนัดได้ครับนัดผมได้ครับอาร์ตครับ 089-158-4880 ครับโทรมานัดได้เลยครับก็ยินดีพาเยี่ยมชมแปลงที่ดินครับแปลงที่ดินก็จะห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่16 กิโลครับมานี่เกือบถึงคลองระพีพัฒน์ตอนนี้จะอยู่ใกล้คลองระพีพัฒน์ครับฝั่งคลองระพีพัฒน์ก็อยู่ประมาณ1 กิโลครับแล้วก็สามารถออกไปทางหนองแคไปอยุธยาไปสระบุรีได้เลยครับไปถนนเส้น พหลโยธินได้ไม่ไกลครับประมาณ10 กิโลครับถึงถนนพหลโยธินครับ นี่บรรยากาศเดินทางเข้าเดินทางสะดวกครับแปลงนี้ เนี่ย เป็นโครงการปลายนาเริ่มฤดีครับ บรรยากาศดีมาก ด้านหลังก็จะเป็นวิวทุ่งนาครับ คุณลูกค้าที่ต้องการที่ดินพักผ่อนยามเกษียณติดต่อผมมาได้เลยครับ นี่ครับ น่าซื้อเก็บไว้นะครับไร่ละ 750,000 บาทครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากเลย ดูรอบๆครับ สนใจทักมานะครับสวัสดีครับ